สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกค่ะ อย่าเอ็ดไปเนาะ 40 แล้วเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเราจะอายุ 40 แล้วนะคะ อายุก็เป็นเพียงตัวเลขที่ต้องเดินต่อไปนะคะ การง่ายๆนะคะที่เราจะสามารถทำให้เราดูอ่อนเยาว์สดใสได้นะคะ ก็อย่างเช่นอารมณ์นะคะ เราก็ต้อง อารมณ์ดีนะ แล้วก็พยายามยิ้มบ่อยๆนะ พักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกาย แล้วก็ ส่วนวิธีการที่พี่ชีต้านะคะ จะมาเชิญชวนในวันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ นั่นก็คือการแต่งตัวแล้วก็การแต่งหน้านะคะสองอย่างมันก็ต้องประกอบไปด้วยกันนะคะ ก็ กลับมาแต่งตัวนะคะ ให้มันดูมีอะไรอะไรขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ ทำให้ทุกวันเป็นวันดีๆของเรานะคะไม่เราสร้างโอกาสให้กับตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องรอว่าจะต้องรอไปงานแต่งงานไปงานบวชงานวันเกิดใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้า แต่งมันทุกวันเลยค่ะ แต่งมันทุกวันเลยอย่างพี่ชีต้านะคะ ก็ ทุกวันที่ได้ก้าวเดินออกจากบ้านนะคะ ก็แต่งค่ะ แต่งให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ทำให้ตัวเองนะคะ รู้สึกดีกับตัวเองนะคะ รู้สึกว่าฉันไปไหนฉันก็ดูดี ด้วยความคิดแบบนี้นะคะพี่ชีต้าก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านนะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ อย่างน้อยนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เริ่มจากการแต่งตัวนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเอาที่สบายใจนะคะ แล้วก็ขอให้สุภาพดูดีนะคะ ก็ สำหรับใครที่แต่งไม่เป็นนะคะ มาดูคลิปพี่ชีต้าได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ชีต้าแต่งหน้าแบบอุปกรณ์ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่งตามได้ง่ายๆนะคะ แต่สำหรับใครที่แต่งเป็นแล้วนะคะ ก็ พี่ชีต้าก็กลับมาชวนแต่งหน้า กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ โอเค เริ่มเลย สำหรับตัวครีมรองพื้นนะคะ พี่ต้ายังคงใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เป็นของศรีจันทร์นะ number 120เราก็กดมา1ปั๊มนะคะ แล้วก็เอามาวอร์มก่อน หลังจากนั้นก็มาลงที่หน้าได้เลยนะคะ ค่อยๆลงไปนะคะ อย่าเยอะนะ ค่อยๆแตะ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 ไปนะ อย่าแตะเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าครีมเขาค่อนข้างมีความเข้มข้นนะ เปลืองค่ะ และอีกอย่างก็คือถ้าเรา ทาเยอะเกินไปมันจะดูหน้ามันจะดูหนาเกินไปอะค่ะ ก็ จุดไหนที่เราต้องการเพิ่มนะคะ เราค่อยๆมา เติมลงจุดนั้นนะคะ นี่ขนาด ลงไปทั่วหน้าเราก็ยังเหลือเห็นไหม ก็มาลงคอได้อีก เดี๋ยวขอใช้ตัว ฟองน้ำนะคะ เก็บงานอีกทีหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็มาลงคอได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาลงแป้งกันเลย แล้วเราก็มา เขียนคิ้วกันจ้า ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ พี่ชีต้าจะใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาปัดแก้มกันเลยนะคะ ในส่วนของเซตอายแชโดว์นะคะพี่ชีต้าใช้ตัวนี้นะคะเป็นของ MALOJICA โดยพี่ชีต้านะคะก็จะใช้ สี ฟ้าเป็นสีที่1ชมพูแล้วก็น้ำตาลนี้นะคะ ทาสีฟ้านะคะไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เขาขยับเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง นะคะก็จะเป็นฟ้าอ่อนๆอย่างนี้ เขาก็จะมีความวาวๆอ่ะ สีก็ละเอียดดีด้วยแล้วก็เอาสีชมพูนะคะเป็นสีที่2เนาะ มันก็จะออกแบบ พอรวมกันแล้วมันก็ออกม่วงๆนิดๆ เสร็จแล้วก็ลงสีน้ำตาลนี้ ปัดเข้ามานะคะ แล้วเราก็มากรีดอายไลเนอร์กันเลย ทีนี้เราก็มาปัดมัสคาร่ากันค่ะ ก็ดัดขนตาก่อนนะ ข้างละ10 ครั้ง แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย สวยใสในวัยเลข4เนาะ แต่งตามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ กลับมา สวยด้วยกันนะคะ ถึงแม้เราจะเลข4แล้วนะคะ เรายังสวยใสไปต่อได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ เพื่อตัวเราเอง เราก็ ดูดี เราก็มีความสุขสบายใจ นะคะ คนรอบข้างเห็นก็มีความสุขตามไปด้วย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปพี่ชีต้า ดีไม่ดียังไง คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ